สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Bibeak นะครับ Bibeak เป็นตัวละคร Guard ห้าดาวนะครับ เป็นสาย Nuker สายเดียวกับเฉินนะฮะ ตัวละครนี้นะครับมีความสามารถในการทำ ซี ซี นะครับ stun ใส่ศัตรูได้ระยะเวลาหนึ่งช่วยในการตัดจังหวะ ศัตรูได้นะครับสำหรับมอนที่มันมี skill ส่วนตัวในการใช้งานถ้าเรา stun ใส่มันได้ มันก็จะหยุด skill นั้นๆอะไรเงี้ยนะครับ นะ ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่ได้รับเป็นรางวัลนะครับของกิจกรรม ซี ซี Season ศูนย์ก็คือซีซั่นแรกๆเลยนะครับ โดยที่ตอนนี้ก็เท่าที่ไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าสามารถเปิดเข้าไปในร้านค้า ซี ซี เพื่อแลกได้โดยใช้แต้มกิจกรรมที่เหลืออยู่นะครับ หรือ รอ ซี ซี ใหม่เข้ามาเล่นเก็บแต้มแล้วมาแลกก็ได้ ซึ่งผมก็ส่วนตัวผมแลกไปหมดแล้ว ผมแลกไปนานแล้วนะครับ ด้วยความที่เป็นรางวัลกิจกรรมก็จะมีข้อดีที่สามารถ ปั้น potential ขึ้นได้ง่ายมากนะครับคือแลกให้ครบ potential ก็เต็มแล้วนะทีนี้มาดูกันที่ skill ติดตัวนะครับ การโจมตีหนึ่งครั้งเนี่ยจะทำ damage สองครั้งนะครับ ก็คือโจมตีออกไปมันจะออกเป็นสองฮิตนะครับ แต่ก็ นับเป็นหนึ่งอยู่ดีนะ หมายถึงว่าเวลาชาร์จ skill อ่ะเดี๋ยวผมพูดทีหลังอีกทีนึงแล้วกัน ต่อมาไปดูที่ talent ก่อนนะครับ ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นหกหลังจากจัดการศัตรูได้หนึ่งตัว ทับซ้อนได้สูงสุดห้าครั้ง ถ้า potential ห้าจะ เพิ่มเป็นหกครั้งนะครับ นั่นแปลว่าหก หก สามสิบหก เพิ่ม ความเร็วในการโจมตีได้สูงสุดสามสิบหกด้วยนะก็จะตีได้เร็วมาก ในช่วงหลังๆก็จะชาร์จ skill ได้เร็วขึ้นนะครับ มาดูที่ skill นะครับ skill หนึ่งนะครับ ทั้งสอง skill เลยก็ว่าได้หลอด skill เนี่ยจะเด้งต่อเมื่อทำการโจมตีเท่านั้น และก็ระยะ skill จะเหมือนกับการโจมตีไกลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเข้าไปใน Paradox Simulation จะเห็นภาพมากขึ้น ทั้งสอง skill นะครับ แต่ skill แรกเนี่ยจะเป็น skill ที่ใช้เองอัตโนมัตินะครับทำให้การโจมตีครั้งถัดไปทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำ damage อีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ เป้าหมายอีกตัวหนึ่งนะในระยะนะครับ ก็จะทำเป็น Art Damage หรือ Damage เวทนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ทีนี้ถ้ามันมีตัวเดียวผมเข้าใจว่ามันจะยัด ทั้งสอง damage เนี่ยเข้าไปที่เป้าหมายเป้าหมายเดียวนะครับ คิดว่าอย่างนั้น เดี๋ยวก็ โดยปกติมันเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ไม่น่าจะผิดพลาดอะไรนะ อ่ะทีนี้ skill แต่ skill หนึ่งเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็น skill ที่ส่วนมากก็ไม่ค่อยหยิบมาใช้ ถ้าจะใช้ตัวนี้นะ ส่วนมากเขาจะใช้ skill สองกัน แต่ skill หนึ่งมันเป็น skill ที่ใช้งานง่ายนะครับ ใช้ เอส พี สาม ก็คือโจมตีโจมตีสามครั้งนะครับ ก็จะ ได้ใช้ skill หนึ่งครั้ง skill หนึ่งมัน มันไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับ ไม่ต้องบังคับเองด้วยใช้งานง่าย ก็อยู่ที่สถานการณ์ แต่ส่วนมากจะใช้ skill สองกันมาดูกันว่าทำไมนะครับ อันนี้ก็เป็น skill กดใช้นะครับ หลอด skill เด้งเมื่อทำการโจมตีนั่นแหละ เมื่อกดใช้จะทำ damage ทันทีนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวทใส่ศัตรูในระยะ หก ตัว สูงสุด หก ตัวนะครับ stun ศัตรูนั้นด้วย หนึ่งจุดสอง วินาที อันนี้ที่เลเวลเจ็ดนะ เอส พี ตั้งต้น สอง ใช้ เอส พี สิบ นะครับ สามารถเก็บชาร์จได้ มันตรงนี้แหละ เก็บชาร์จได้ สาม ครั้งนะครับ สูงสุด สาม ครั้ง ทำให้ spam stun ได้รัวๆด้วยนะครับ มันก็จะมีข้อดีตรงนี้แหละ แต่ข้อเสียเลยคือตัวละครนี้นะครับ มีค่าพลังโจมตีที่ต่ำ ถ้าเทียบกับ Nuker อย่างเฉินนะ เอาอย่างเฉินเลย เฉินนี่ damage แบบล้นหลามมากถ้าใช้นะครับ ตัวตัวนี้จะไม่ได้เน้นการทำ damage จะเน้นไปที่การทำ stun นะครับ นั่น <coughs> ตรงนี้แหละที่ทำให้ skill หนึ่งเนี่ย ก็เลยตกไปเพราะว่าคนที่ใช้ตัวละครนี้จะเน้นไปที่การ stun ซะมากกว่าการทำ damage นะครับ <coughs> อ่ะทีนี้ เดี๋ยวไปดูที่ Paradox Simulation นะ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับ ไปเลือก skill สองนะฮะ ตัวละครนี้ก็จะ ไม่แนะนำให้ เล่นสักเท่าไหร่ ถ้าถ้าไม่ถ้ามีตัวละครอื่นให้เล่นนะนะ
剣と針の扱いって
อ่ะลง Bibeak นะครับ แล้วก็ลงเครื่อง
通じるところがあるでしょうか。
ชาร์จ เอส พี นะครับ <coughs> อันเนี้ยข้อเสียอย่างหนึ่งเลยคือ หลอด skill มันเด้งเมื่อทำการโจมตีแต่ถ้าเกิดมันมีไอ้เครื่องเนี่ยมันก็ช่วยได้
怖くないよ。
เห็น stun ไปก่อนเลยนะครับปึ๊บ
お話は後で。
ไอตัวไอมอนตัวเนี้ย
守らなきゃいけない人がいるんです。
นะครับ ถ้าเกิดมันโดน stun เนี่ยมันจะมันจะตกลงมาจากเครื่องไอเขาเรียกแหละ เครื่องที่มันเหยียบยืนอยู่เนี่ย
手心は加えません。
พอเจอเจอก็ stun มันให้มันร่วงลงมานะครับ เพื่อที่จะได้ให้มันไม่บินไม่บินลอด ผ่านไปนะแล้วเดี๋ยวลืมลงนะครับ
治療の準備を。
เอดิกอันเนี้ย stun
命を裁断できると言うんです。針の糸を通すように命を裁断できると言うんですか。
stun stun เสร็จแล้วก็เก็บไว้ก่อน
あ、
ตัวนี้มันสามารถพ่นไฟได้นะครับ
はい。
ซึ่งเรา stun ให้มันหยุดพ่นได้นะครับมันเป็น skill
手心は加えません。あ、
ของมันเองอ่ะเดี๋ยวรอให้ตัวนี้เข้าระยะอันเนี้ยพอเข้าระยะเอ้ยกดดิ
はい。戦闘用の服もバッチリ準備して。命を裁断できると言うんです。命を裁断できると言うんですか。
เออ ไปอีกตัวกดไปอีกนะครับ
お話は後で。守らなきゃいけない。
กดอีกทีนึงแล้วกันนะ
針の糸を通すように。つく。
お話は後で。
เราต้องเคลียร์คือ Bibeak เนี่ยสามารถบล็อกได้สอง
守らなきゃいけない人がいるんです。
เราก็ต้องคอยเลี้ยงให้มอนมาเหลือ
おいしいもん
สองตัวไม่เกินนี้นะครับ
食べよ
อ่ะทีนี้เก็บ
う。
ไอ้นี่มันไอ้นี่อยู่
命を裁断できるというんですか？
พ่นไฟอยู่ตะกี้ลืม ทีนี้เราต้องเก็บไอ้ตัวเนี้ยให้มันระเบิดนะครับเพื่อเก็บตัวข้างหลัง เมื่อเมื่อไอ้ตัวนั้นมันอยู่ในระยะเนี่ย
針に糸を通すように。
กดปึ้งเนี่ยพอมันระเบิดอันนี้คือพลาดนะครับก็คือเร็วไป <laughs> ถ้าพลาดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับคือเร็วไปแล้วถ้าเกิดที่จริงถ้าตัวดึงมันระเบิดเนี่ยมันจะ แบบเชนต่อไปเรื่อยๆนะครับระเบิดทุกตัวตายหมดเลย อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมตัดไปที่อันที่ผ่านนะครับอันนี้คือเอามาเพื่ออธิบายล้วนๆเมื่อกี้ผมพลาดเองนะครับไปเจอกันตรงนั้น
守らなきゃいけない人がいるんです。
อ่าตรงนี้นะครับเนี่ยเอาระยะละปาบ
お話は後で。
มันระเบิดเชนไปมันก็จะตายทั้งหมดนะครับ
守らなきゃいけない人がいるんです。や、やっと終わりました。
โอเค
皆さん、もし制服が破れたりしてたら、
ก็
私がお直しします。
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับผมสวัสดีทุกคนครับ